เริ่มร้อนแล้วกรมอุตุเผยอุณหภูมิสูงขึ้นเว้นภาคเหนืออุณหภูมิลดอีกกรุงเทพและใต้เจอฝน กลับมาร้อนแล้วกรมอุตุเผยฝนลดลงอุณหภูมิสูงขึ้นยกเว้นภาคเหนืออุณหภูมิลด 2 องศาแนะประชาชนดูแลสุขภาพระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเผยกรุงเทพและภาคใต้ยังมีฝนตก เมื่อวันที่ 11 มกราคม กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้าและฝนลดลงเว้นแต่ภาคเหนือจะมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงและขอให้ประชาชนระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วย ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาบริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านภาคเหนือไปปกคลุมประเทศลาวและเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงกับมีอุณหภูมิสูงขึ้นเว้นแต่ภาคเหนือที่มีอุณหภูมิลดลงสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยลง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ